สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกันต่อที่ด่าน 275 นะครับ ก็คิดว่าตัวเกมน่าจะ ปรับความยากให้ลดลงแล้วนะครับ ก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับผม ถ้าใช้ชุดแบบนี้นะครับ เอาล่ะ ก็ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปที่มาช้านะครับ ผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับ แล้วก็อยากจะประกาศนะครับผม ประกาศว่า จากวันนี้ไปของดนะครับ งดตอบคำถามในไลน์นะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็น้องบางคนอาจจะต้องมารอนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมาเสียความรู้สึกกับการที่ถามคำถามผมมาแล้วว่า ผมไม่ได้ตอบ นะครับ อาจจะตอบช้าไปบ้าง ตอบไม่ทันใจบ้างนะครับ ก็ผมก็ ไม่อยากจะให้ใครต้องมานั่งรู้สึกไม่ดีกับผมนะครับ ก็เลยจะ เอาเป็นว่า ถ้าใครมีคำถามก็อยากให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปมากกว่านะครับ ก็ถ้าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนี่ยผมจะตอบได้ง่ายกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องแยก ไปตอบไลน์บ้าง ตอบในคลิปบ้าง ผมก็ สับสนกันนะครับ เอาล่ะ ก็ถ้าเกิดตอบในคลิปได้ผมก็จะตอบนะครับ หรือว่าถ้ามันยาวไปเนี่ยก็ผมก็จะทำเป็นคลิปตอบให้นะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ เอาละด่านที่ 276 นะครับ พยายามอย่าให้มันตีตัวแรกเราได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะยึดพื้นที่มันยากนะครับ ถ้าตัวแรกเราตายนะครับ บางทีจะแพ้จะชนะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่จังหวะในการปล่อยเรนเจอร์ของเรานะครับ ถ้าเราปล่อยผิดจังหวะบ้างอะไรบ้างมันก็ เราก็มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับผม เอาละเอาอีกสักด่านแล้วกันนะ จะไปกันจนกว่าจะแพ้ดีไหมเนี่ย <laughs> ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เข้าด่านใหม่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ช่วยกำจัดอาวุธของไพมอนนะครับ เอาละก็อ่านอีก <laughs> มันยาวนะครับ เราจะไปกันอย่างด่วนๆนะครับผม เอาละด่านใหม่นะครับ มันมาเร็วนะครับ สังเกตว่าตัวแรกเราหยุดอยู่นะครับ รอให้มันเดินใกล้ๆฐานแล้วค่อยปล่อยเพื่อนนะครับ จังหวะในการใช้ไอเทมก็สำคัญนะครับ ถ้าเราใช้บางทีเราอาจจะใช้เหลื่อมได้นะครับ หรือบางทีเราต้องใช้ให้มันต่อเนื่องนะครับ อย่าขาดก็แล้วแต่ด่านนะครับ ก็เอามังกรสีแดงนี้มาเก็บเลเวลด้วยนะครับ เอาล่ะ แล้วก็ด่านต่อไปด่านอะไรนะ <laughs> 278 นะครับ ก็มีน้องคนนึงนะครับ เขาบอกว่าพี่ครับ พี่เมื่อวานพี่ลงคลิปเหรอครับ ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องทำโปรใช้โปรเหรอครับ ก็อยากจะบอกว่าผมไม่เคยใช้โปรเลยนะครับ แล้วก็คนเขาบอกว่าเนี่ยเป็นรูปของหน้าผมเลยนะครับ เป็นเหมือน channel ผมเลย แต่ว่าลงคลิปออกมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องทำใช้โปรในการเล่น Line Ranger นะครับ ก็อยากจะบอกว่า คนที่ Copy Channel ผมไปนะครับ ก็ถ้าเกิด Copy ไปแล้วลงคลิปในทางที่สร้างสรรค์เนี่ย ผมก็จะไม่ว่าเลยนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะให้ไปสอนให้ ตายหาเลยเป็นไง <laughs> มัวแต่แพร่ม ก็ไม่อยากจะให้ ทำเป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับ ใช้โปรมันก็เล่นไปมันก็ไม่สนุกนะครับ ถ้าเป็นถามจริงๆมันสนุกไหม มันไม่สนุกหรอกครับ เล่นแล้วก็ชนะอย่างเดียว เรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราเล่นแล้วใช้โปรเราก็ชนะ มันไม่มีความท้าทาย ไม่มีความสนุก แล้วก็ไม่ได้ความภูมิใจอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่อยากจะให้ Copy Channel ผมไปแล้วก็ไป ลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับ เพราะในไลน์ผมก็เจอนะครับ มาเป็นรูปผมเลยนะครับ <laughs> มาเป็นรูปหน้าผมเลยและแอดผมมาเป็นเพื่อนผมยังงงเลย ก็ไม่นึกว่าจะมีการ Copy Channel ผมไปนะครับ เอาละ279 ต่อเลยแล้วกันนะครับ จริงๆ Channel ผมก็เป็น Channel เล็กๆเองนะ <laughs> มันก็ความเป็นไปได้ในการโดน Copy นี่น้อยมาก แต่ก็ยังจะโดนอีก แปลกจริงๆนะ เอาล่ะเนี่ยอย่าให้มันตีตัวแรกเราได้นะครับ เราก็จะกินพื้นที่มันได้นะครับ ใช้ไอเทมก็ กะจังหวะให้ดีนะครับ แล้วก็กดใช้ ก็แพ้นะครับผม เอาล่ะ แพ้นะครับ แพ้ ก็ จริงๆแล้วด่านบางด่านนะครับ อย่างเช่นด่านนี้นะครับ ผมก็จริงๆแล้วเล่นด่านเล่นรอบเดียวผ่านเลยนะครับ แต่พอเล่นอีกทีหนึ่งก็แพ้ มันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะในการปล่อย ทั้งที่ใช้ Ranger ชุดเดียวกันนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่าผมไม่ค่อยไปเน้นความสำคัญในการผ่านด่านนะครับ นอกจากสว่ามีรางวัลใช่ไหมถ้าอย่างเช่นอย่างเงี้ย มีรางวัลให้ถ้าเกิดผ่านด่าน 276 แล้วเราจะได้กบแดง7ดาวอย่างเงี้ยมันมีแรงจูงใจในการถึงแพ้เราก็ยังได้ลุ้นที่จะได้ผ่านแล้วก็ได้รางวัลนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เล่นไม่ผ่าน ถ้าเกิดด่านไหนที่ผมเล่นไม่ผ่านเนี่ย สักประมาณ 3 รอบ 4 รอบนะครับ ติดกันปรับ Ranger แล้วเปลี่ยน Ranger แล้วเปลี่ยนจังหวะในการเล่นแล้ว ถ้ายังไม่ผ่านอีกเนี่ย ผมก็จะรอนะครับ รออย่างนี้หมายถึงรอให้เราเพิ่มเลเวลนะครับ เก็บเลเวลก่อนถอยกลับมาเก็บเลเวลในด่านพิเศษก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเก็บเลเวล ของตัว Ranger ให้เราดีขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ รอให้ด่านให้เกมเนี่ย ปรับความยากของเกมลงนะครับ เพราะว่าถึงผ่านไปมันก็ ถ้ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ผมก็ไม่จะไม่เน้นให้ผ่านด่านปกติมากมายนะครับ ถ้าเราแพ้เราก็จะเสียขนนกไปเปล่าๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาไปเก็บเลเวลในด่านพิเศษเนี่ย ได้ลุ้นกบแดงด้วยนะครับ ได้เก็บเลเวลด้วย ได้วัตถุดิบในการมา Evo Ranger ด้วยนะครับ มันก็ได้หลายทางนะครับ ดีกว่าไปเสียขนนกเปล่าๆ ในด่านปกตินะครับผม ก็เอาละสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม